สวัสดีครับ วันนี้ได้มา3เม็ดนี่เป็นพลอย star black พวก เขาเรียกว่า ruby พวกรูตระกูล ruby นี่ ในราคาเบาๆนะครับ เดี๋ยวเข้าไปดูใน ร้านได้เดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้นะจ๊ะ ด้านล่าง อันนี้ก็หลักร้อยนะครับ แต่นี้ตัวนี้ไม่มี star แต่ตระกูลนี้เรียกเป็น star หมดนะครับ เป็นอันนี้เป็นทับทิมนะครับ นี่ เม็ดแรกเป็นทับทิมนะ ซื้อไปดูเนื้อดูอะไรก็ได้ครับ อย่างเม็ดนี้ขายอยู่200 บาทเองราคาถูกมากเฉพาะค่าเจียระไนในไทยนี่ก็ไม่ได้แล้วนะ แต่อย่างนี้เป็นล้านๆหน่อยๆนะ นี่จะซื้อไปดูเนื้อซื้อไป นำโชคนำอะไรได้ พวกนี้เกี่ยวกับเรื่องโชคลาภดีนะครับ สีชมพูทับทิม แล้วก็ มีไพลินตัวนี้ไพลิน star แต่ตัวนี้ก็ยังไม่ขึ้น star นะ ก็หลักร้อยเหมือนกัน นี่ เม็ดใหญ่หัวแหวนจะซื้อไปใส่ ไปเลี่ยมกรอบพลาสติกใส่เก็บเพื่อนำโชคนำอะไรก็ดีนะครับ ราคาไม่แพงนะ นี่ก็หลักร้อย เม็ดนี้เดี๋ยวจะขายอยู่ที่ น่าจะ300ค่าส่ง50 บาทก็เป็น350เม็ดใหญ่เลยนะ นี่ ไปทำหัวแหวนได้ซื้อไปดูเนื้อเล่นๆก็ได้ครับ ดูเนื้อเล่นๆในราคาไม่แพง ไม่ต้องกลัวซื้อในนี้ จัดส่งแน่นอนนะครับ ซื้อร้านเรา Stone Story 55 จัดส่งแน่นอนอยู่ทิ้งลิงก์ไว้ให้ ไม่ต้องกลัวครับร้านเปิดมารู้สึกจะ7 ปี5 หรือ 7 ปีนะจำไม่ได้นะ ฝากกดติดตามไว้ด้วย นี่เม็ดใหญ่หน่อยเป็น Black Star อันนี้มีเห็นไหม มีพายอยู่ด้านในด้วยเป็น นี่มีเล่นไฟอยู่ด้านในด้วย แต่อันนี้ไม่เกิดขาเป็น star ขึ้นมานะ นี่ เห็นไหมเอ่ยเห็นไหมมีเล่นไฟอยู่ด้านในเป็นพายอยู่ด้านใน เม็ดนี้เม็ดใหญ่หน่อยแต่ก็ไม่ถึงพันเม็ดนี้เม็ดใหญ่เดี๋ยวให้ดู Black Star น้ำหนัก Black Star กันเท่าไหร่เอ่ย เดี๋ยวมาดูกัน แป๊บหนึ่ง เปิดก่อนเครื่อง เปิดเครื่องก่อน 25.2 25.2 อ่ะ เดี๋ยวเขียนเลขก่อน 25.2 25.2 CT เม็ดเบิ่มเลย25 กะรัตนะกว่า .2 .15 อ่ะ ประมาณนี้แหละ ใกล้ๆกัน นี่เม็ดสวยงามมีพายสวยงามเลยครับ โอเค อ่ะเดี๋ยววัด นี่ให้ดูนะครับ ขนาดเท่าไหร่เม็ดนี้ เม็ดนี้สวยนะครับสวยก็ราคาจะสูงขึ้นมานิดหน่อย แต่ก็ไม่ถึงพัน ยาว 2.1 นะครับกว้างเท่าไหร่ กว้าง 1.7 เซนนะฮะ ก็ สูงก็ 0.7 นะฮะเซนติเมตรนะฮะเซนติเมตรที่เป็นเซนนะบางคนก็เรียกมิลก็ได้ นะกี่มิลกี่มิล แต่ผมถนัดเป็นสมเซนติเมตร เม็ดนี้สวยหน่อยมีพลายมีอะไรถ้าวางกับนิ้วอ่ะเดี๋ยวให้ดูกับนิ้วนะประมาณไหน ดูกับนิ้วก็ประมาณนี้ ถ้าจะเอาไปทำแหวนก็ได้นะครับนี่ สวยงามเม็ดใหญ่ เม็ดนี้ เดี๋ยวใส่ก่อน D128 กดติดตามไว้ด้วยนะครับมีของใหม่ๆจะได้มาลงเกือบทุกวันนะช่วงนี้ว่างโควิดนะฮะ ฝากกดติดตามด้วยนะจ๊ะ มาดูเม็ดนี้นะฮะ ไพลินกว้าง 1 เซน ยาวเท่าไหร่เอ่ย 1.4 นะฮะยาว 1.4 ยาว 1.4 สูงเท่าไหร่ 0.6 นะฮะ สูง 0.6 ดูน้ำหนักเท่าไหร่เอ่ย 8.8 กะรัตนะครับ 8.8 กะรัต 8.8 8.8 C CT ฟึบ เม็ดนี้ก็สวยหลักร้อยขายอยู่300ค่าส่งอีก50 บาทกับ350 บาทนะครับ นี่ให้ดูเม็ดนี้ ค่าเจริญอะไรบ้านเราก็เม็ดละตกกับ200-300แล้วนะหาที่เจียยากมากด้วยนะครับซื้อเป็นสำเร็จไปเลยง่ายดีครับสวยงามนี่สวยงาม สามงวยสวยงามนะฮะ ให้ดูเท่าไหนของมือนี่ประมาณนี้นะครับ ฟึบนี่ประมาณนี้นะ นี่คุณผู้หญิงคือดูใกล้ๆอ่ะมันจะเป็น เหมือนรอยมันเป็นธรรมชาติของหินอยู่แล้วที่เป็นรอย เขาเรียกว่าอะไรนะ เป็นลานเป็นอะไรเงี้ยเป็นธรรมชาติของหินดูง่ายเลยครับดีกว่าไปซื้อใสๆอีกนะถ้าซื้อใสๆนี่เสี่ยงเก๊เยอะเสี่ยงปลอมไม่ได้หินแท้เข้าไปอีก ไม่ได้อัญมณีที่แท้ที่ต้องการไปอีกนะ เสี่ยงเก๊เสี่ยงปลอมไปอีกนะ มาดูทับทิมนี้นะฮะ อันนี้จะสีจืดๆนิดนึงแต่ก็มีมุมก็จริงๆเราเป็นสองสีก็ได้ มีมุมออกนี่หน่อยฝั่งนี้เป็นออกติดเหลืองเป็น อันนี้ก็ซื้อไปดูเล่นๆได้199 บาทก็จะส่ง50ก็245 บาทเองถูกมาก นี่กว้าง 1.1 กว้าง 1.1 1 ประมาณ 1.1 อะนะ 1.1 ครึ่งนิด 1 1.1 แล้วกันง่ายๆเรียกง่ายๆเนาะมัน อันนี้ 1.1 1.2 1.3 ยาว 1.3 นะ นี่หนาอยู่ 0.4 หนาอยู่ 0.4 กว้างยาวหนาเนาะแล้วน้ำหนักดูซิเท่าไหร่ปึ๊บ น้ำหนักอยู่ที่ 5.7 กะรัตนะฮะ 5.7 กะรัต 5.7 กะรัต นะซื้อไปดูได้แบบถูกๆแล้วซื้อกี่ชิ้นก็ค่าจัดส่งแค่50 บาทซื้อรวมๆไปก็ได้จะได้ถูกค่าจัดส่งไปด้วยนะ นี่ สวยงามนะครับสวยงามเลย ราคาไม่แพงที่เนื้อลานๆนี่คือมันธรรมชาติถึงมันจะไม่สวยแต่มันก็ธรรมชาติดีกว่าคนไปซื้อของแบบราคาแบบ เม็ดหลายพันหลายหมื่นแต่ได้ของปลอม เม็ดหลายพันในราคาหลัก เม็ดหลายพันในราคาหลักร้อยเม็ดหลายหมื่นในราคาหลักร้อยเม็ดไหนแสนในราคาหลักพันหลักหมื่นอย่างเงี้ยแต่ได้ของปลอมไม่มีคุณภาพไปนะครับต้องระวังด้วย อันนี้ดูง่ายนะครับซื้อไปพวกนี้ หนุนดวงเฮงๆหมานๆดีนะครับซื้อไปติดตัวติดอะไรดีนะครับ วันนี้ก็ไปก่อนนะครับไม่มีอะไรแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้มีอะไรอีกเดี๋ยวมาลงให้ดูครับกดติดตามในช่อง YouTube นะครับ stonestory55 เดี๋ยวเขียนให้ ไม่มีกระดาษ ไม่มีกระดาษเบย หากระดาษแป๊บนึง อ่ะแล้วเขียนให้ นี้เนาะจะได้จำง่ายๆว่าSTONE นี่ Stone S T R R เลย จำไม่ได้ R S ชื่อร้านตัวเองจำไม่ได้แล้ว S T O O ก่อน O ก่อนพูดผิด R R นะครับ Y แล้วก็55ไม่พอที่ไม่พอแล้ว อีกรอบ S T O N E S T O R แล้วก็ Y 55นะ55อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ มีทั้งFacebook แล้วก็ Line ถ้า Line แอด Line ID ก็ไม่ต้องใส่เลข55นะสอบถามได้ นะฮะวันนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ